สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้น้องต่ายกะกำลังนึ่งข้าวแล้วเนาะ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงกบเสียงเขียด เสื้อเปียกสวยหน้ากำลังกำลังนึ่งข้าวแล้วเนาะพี่น้อง กำลังนึ่งข้าวแล้วน้องต่ายก็สิไปหาอีแม่อยู่หัวนาว่าเราเฮ็ดอีหยังคุมุมคุมุมอยู่เนาะ น้องแก้วก็กำลังขึ้นแต่ลำหน้า แต่ว่าน้องต่ายหำบ่ได้ลำนะพี่น้อง น้ำมันได้ น้องต่ายลำลงไปหอดหัวหน้าไอ้น้ำมันได้โอ้ยให้ตอม กาตอนนี้สิไปหาอีเมลแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งว่าอีเมลสิเฮ็ดหยังก่อนไปรับส่งกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อขอบใจขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องต่ายได้เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ น้องต่ายก็ดีใจเด้อพี่น้องเพราะว่าคลิปหนึ่งมีผู้ผู้ มีผู้เบิ่ง อันน่ะสองแสนปลายเลยเนาะพี่น้องคลิปเดียวนะพี่น้องขอบใจขอบคุณหลายๆเด้ออันนี้ก็มือน้องต่าย ถือมันแข็งเนาะ เหนียวมันแข็งพี่น้องน้องต่ายไปเอา โอ้ยแก น้องต่ายไปเอามันแข็งนะพี่น้อง ก็ดูดังเลยไปก่อนแมวโซ่กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อ โอ้ยให้ไตหนาไตตาพี่น้องเอ้ย มุนมุนเอาไก่เอาไก่มันผักไปไปเบิ่งกันเลยเนาะ น้องแก้วเพิ่นไก่สิเมื่อบ่ เจ้าขึ้นมาแต่ไส
มาแต่ดำนา
น้องแก้วเพิ่นขึ้นมาแต่ลำหน้าเพิ่นสิเมื่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องต่ายสิไปคนเดียวเนาะ โอ้ยให้ไตพี่น้องเอ้ย มุนคอกไก่ให้ไตไป ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอาย <laughs> น่ามึงอย่าลักกินปีกไก่กูเด้อ <laughs> บ่บอก โอ้ยให้ฉันมาไต่ร้ายเถอะเด้ บ่แรงซื้อโคม มังเสาร์นี่ไปซื้อโคมนะพี่น้อง บ่แรงนี่ย่านได้เงี้ยเขียดอยู่ มังเสาร์นี่ น้องต่ายดำหน้ากับอีแม่ ดำกับลำบ่หลายดอก ลำ เครื่องเครื่องไข่ เกลือไก่อีแม่ก็กุ๊ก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  กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ไก่อยู่ดุ่มบ่หลายปานใดอยู่เทิง เถียงหันได้เนาะ ก่อนมันสิมีให้หันมัน อีเมลเอาไก่ไปพักอยู่เถียงพี่น้องเอ้ย อืมมันตอมหน้าตอมตาเบิด ว้าไก่ซุมนี่ เป็ดก็อยู่ ข้างใบเฮือน กากินน้ำเป็ดหน่อยก็ได้ แก้ม แก้มได้แต่แนมแดมวันได้ยายแก้มขัวบอกให้ผัวนอกใจสำแก้มเบิ่งซ้ายหัวหัวผัว เห็นบ่พี่น้อง เสือแดงๆอยู่ป่าเขา ไปลงไปเบิ่งเพิ่นเนาะ น้องเป็นสาวบ้านนา ชื่อว่าแลเป็นสาวน้อยบ้านนา หน้าบ่หวานได้พบอ้ายคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี อ้ายนั้นย่องว่างามว่าสวยเล่นหลังพระจันทร์บรรเพ็ญพร้อมเปล่งสี อ้ายมาผากหักน้องฝากไมตรี สาวบ้านนาคนนี้สุดดีใจ เฮ็ดหยังแม่ ตื้อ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  สวยล่ะ โอ้เพิ่นดกหญ้าเนาะพี่น้อง โอ้ยให้ใต้หน้าใต้ตานี่สั่งเลย โอ้อีเมลแล้วลกหญ้าออกแต่เขาพี่น้อง โอ้กาผู้ร้ายขนาด ก็มันสิ ลกอันนั้น ก็สิลกหญ้าออกอะ หญ้ามันงำเขาหั้นนะพี่น้องเพราะว่าหญ้าหลายกว่าเขาเนาะ ก็เลย เพิ่นก็เลยโลกโอ้เขาอีตาพานตายเบิด <laughs> โอ้ลกหญ้าออกแต่เขาเลยนี่พี่น้อง บ่ได้ลกซอยแล้วกำลังหนึ่งเขาเด้ ไปไปขึ้น เอาเมื่อจะไหนสิลงไปหัวหน้าไอ้ ลกกะลกเนี่ย เจ็บหัว โอ้ยจะเป็นให้ไตข่อยเด้อันนี้ โอ้อีเมลเราไปตักเอาหอยพี่น้อง อีเดแนวตักเอาหอยแล้ว โอ้คักเว้ย ล้างคูบเลยล้างคูบก็คูบเอากบอีเมลเราเอาไปตักเอาหอยก็ได้คือกัน หอยมีตัวหน่วยใหญ่ๆด้วยพวกเห็นปะ บายปะ นี่พี่น้องหอยมีตัวหน่วยแนวนี่ โอ้เนาะ พยอยากติดต่อมาหาน้องตายเด้อน้องตายสิผักให้กินพี่ๆนี่ หอยเชอรี่ บ่อื้อได้นี่อันนี้อีเมลแล้วสิเอาขึ้นไปต้มได้นี่ ก็สิคัดเอาแต่หน่วยใหญ่เนาะพี่น้อง ไปขึ้นขึ้นพ่อละเมื่อย
กลมสิมาเมื่อดำหน้าเอาท่านเลยเด้อ
ฮะ
เขาทุ่มสิสวยไว้นะ
แม่เฮ็ดขาวเหมากินเนาะปีหน้าเนาะปีนี้เนาะยาขาวเหมา ป้าเขาอิตาพานตายเบิด อีเมลเราถาบหอยในกันนะ โอ้พี่น้องเขาเจ้าใส่เบ็ดนะคะ ไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวน้องตายสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าใส่เบ็ดใส่เบ็ดอีหยังดิ ไผดิ ไผจะมามาใส่เบ็ดอยู่หน้าข่อยอันนี้ น้ำมันอยากบกเนี่ยแหละ มันหักเขาอันเด้ น้ำมันก็ยังได้อยู่หรอก เห็นบ่พี่น้องเขาจะใส่เบ็ด หอยกับป้อ เบื่อ เบื่อเบื่อกับหอยนี่บ่อยากเก็บมัน กินซะกินได้หลายโดด มันจัง มัน เอื้อม ป้าหอยพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่โอ้ นี่ติพ บ่อึดหอยนี่พหลายบ่ล่ะหน่วยนี้ซะมันใหญ่เด้อ อันนี้เหี้ยมันแค่ในถึงมือน้องตาย โมเมนต์ได้ใส่สิได้แล้วบ่ ไผวะ ลงไปถามเขาเจ้าก่อน โอ้ ไอ้ซี ไอ้ซีนี่ดอกใส่เบ็ด แล้วว่าไผ เบิดแล้วว่าเบ็ดค่ะ <laughs> ป้าเจ้าพี่น้อง ข่อยแล้วว่าไผว่าใส่เบ็ดอยู่หน้าข่อย หมอนี่ดีดอก อู้สิขามไปได้บ่เด้ เฮ้ย น้ำกำลังบกเนาะ แถวนี้บ่ทันดำนะ น้ำมันกำลังสิบก <laughs> ก็น้ำบกอีก อีแม่สิดุยเด้อไอ้เด้อนี่ มึงมึงเศร้านี่กะโอ้นะกระปูอันนี้จะใส่เวทอีหยังไอ้สี <laughs> ใส่ป้าจัดลำมอนี่ใส่เวทอีหยังอ่ะ
ใช้ปลา
โอ้เนี่ยขี้กระเดือนมันนี่
อืม
สิไปใส่ตั้งไหนล่ะ
นี่แหละ
<laughs> คนละว่าไพ่มาใส่เวทจะน่าข่อยที่แถะเจ้านี่ดอกมาพุ่นมาทางนี่พุ่นไปทางนั้นข่อยสิดีจ้ะสิขึ้นนะสิเมื่อหรอบ่นี่
อืม
โอ้นี่เนาะพี่น้องโอ้ขั้นเบ็ดเพิ่นจะมาซื้อไอ้แท้ๆมันอยู่บ่นี่เม็ดปลาอีหยังล่ะ
ถือปลาเอียงก็เอา
<laughs> ปลาอีหยังก็เอาหน้าเพิ่นไกลๆได้พี่น้องว่าหน้าตัวเองบ่ใส่เนาะมาใส่หน้าหมู่บ่ได้ได้หัวหน้าแนวนี้โอ้เนาะมักอันนี้ขี้คุยอะไร <laughs> อันนั้นละไผที่อันกำลังลำหน้าไปเบิ่งเพิ่นเสียบเบ็ดเนาะพี่น้องใส่ได้มึงอะตีปินมาพี่วิธีเสียบขี้กระเรือนค่ะคือบ่เสียบซื่อๆโลดเออเนาะมื้อใดสิใส่อีกนี่สิมาสิมาถ่ายคลิปนะ
จักแล้ว
ข่อยสิใส่ให้เบิ่งอีหยังเบ็ดเจ้าสมาซื้อคันมันสมาซื้อมันมันคือบ่โกงเออเนาะไปไปขึ้นซะขึ้นก่อนเด้อเห็นบ่พี่น้องอะไรหอยกินเขาให้ดีรำเนี่ยนี่หักหอยกินมันเห็นแตะปลายตกลงมาอีแม่เนาะพ้นนี่เพราะบ่ได้รำนะคันพ้นเศร้าโตกอีแม่ก็ให้รำเลยเด้ว่าบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ไถเด้สามเขานี่เขาเพิ่นบ้านนี่สามเอาอ๋อหอยมีแตหน่วยน้อยๆเนี่ยนี่พี่น้องโอ้จัดมึงอะมือลำนะสะอาดมันโผดอะดีหอยนี่พุลำลำแม่นเบิด ละไผ่น่าจะบ่มีหอยบ่ละไผ่ น่าข่อยจะมาหอยหลายแท้ๆ ลำบัดทิเอ้บู เออสารยุ่งหลายโอ้พี่น้องเอ้ยยุ่งขึ้นมาได้แท้เด้ น้องต่ายก็มานั่งเฮิงเติบพังเสียงกบเสียงเขียดหอ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงกบเสียงเขียด เดี๋ยวน้องต่ายไปเฮ็ดกินกันเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย